สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน LINE พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับผมมาเจอกันในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 วันนี้วันลอยกระทงนะครับก็ข่าวสารยังคงมีมาฝากกันเหมือนเดิมครับรวมไปถึงเกมในค่ำคืนนี้ด้วยนะบาร์ซ่ามีโปรแกรมครับเจอกับอาลาเบสนะเวลาตี 3อีกแล้วนะครับก็เตะดึกไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนไม่มีเตะหัวคงหัวค่ำเลยนะสำหรับบาร์ซ่าก็เดี๋ยวเรานอกเหนือจากอัปเดตข่าวแล้วนะครับก็จะมีปรีวิวความพร้อมนะก่อนเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับมาดูว่าสถานการณ์นะสภาพทีมล่าสุดของบาร์ซ่าเป็นยังไงแล้วก็มาคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับที่ Facebook ของแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง Line @cth123 แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ 02 984 1812 ต่อ 3 อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับอ่ะก็ฝากด้วยนะทุกท่านนะครับของดีบอกต่อผลิตจากสมุนไพรแท้ 100% รับประกันความปลอดภัยนะครับเรื่องแรกของเราที่อยากจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวข่าวเชื่อมโยงกับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับก็ในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยข่าวกับเป๊ปนะถูกโหมกระแสโดยสื่อไทยนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยให้ความสนใจอยากจะดึงเอาเป๊ปกวาร์ดิโอลากลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งโดยอ้างอิงมาจากบทสัมภาษณ์ในของหนึ่งในแคนดิเดตครับประธานสโมสรคนที่จะลงสมัครประธานคนใหม่ของบาร์ซ่าและก็เป็นตัวเต็งด้วยนะครับนั่นก็คือวิกเตอร์ฟอนต์คนนี้นะครับคือเจ้าตัวเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออังกฤษอย่างสกายสปอร์ตเกี่ยวกับแนวทางหลังจากนี้นโยบายของตัวเขาเนี่ยว่า จะเข้ามา ถ้าเกิดว่าได้เป็นประธานบาร์ซ่าจะทำอะไรบ้างนะ1 2 3 4 5 ไล่เลียงไป แต่ว่าจุดที่น่าสนใจที่สื่อเอาไปเล่นกันเนี่ยก็คือการพูดถึงนะกรณีของเป๊ปนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ก่อนว่าฟอนต์พูดไว้ว่ายังไงบ้างฟอนต์บอกว่ามันคือความตั้งใจของผมที่อยากจะสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็การ ทำให้เกิดการแข่งขันซึ่งเราเนี่ยโชคดีมากๆที่บาร์ซ่าสืบทอดรูปแบบการเล่นของโยฮันคราฟถูกปลูกฝังมาทั่วทั้งองค์กรในแบบเดียวกันทั้งหมดเรามีอดีตนักเตะแล้วก็คนที่เป็นที่รักของแฟนบอลซึ่งรู้ถึงสไตล์การเล่น ของบาร์ซ่าเป็นอย่างดี เช่นเป๊ป กวาเดีโอล่า ชาบี เอร์นันเดส อันเดส อิเนสตา กาเลส ปูโย พวกนี้ล้วนเป็นตำนานที่รักของบาร์ซ่า แต่ไม่ได้ทำงานกับสโมสรอยู่ณตอนนี้ เราต้องการนำพวกเขากลับมาเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะมีโครงการที่พร้อมสำหรับการแข่งขันกับทีมอื่นๆในยุโรป แล้วก็กลับขึ้นมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งสิ่งเดียวที่เมสซี่ต้องการคือรู้ว่าเขาเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่มุ่งหวังจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองให้ได้ เราไม่สงสัยเลยว่าถ้าเราได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานสโมสรบาร์ซ่า เราเนี่ยจะสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้ นี่คือบทสัมภาษณ์ของวิกเตอร์ฟอนต์นะครับก็เขาก็พูดเป็นแบบเชิงเปรียบเปรยเชิงยกตัวอย่างว่า จุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยคือการนำเอาตำนานของสโมสรเนี่ยกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง แต่สื่อเนี่ย จิ้ม ให้ความสนใจหนักๆเนี่ยไปที่ตัวของเป๊ปทั้งที่ฟอนต์เนี่ยเขาก็พูดโดยรวมนะครับเป๊ปชาบีอิเนสตาปูโยคือเขายกตัวอย่างนะตำนานนักเตะที่เป็นที่รักของแฟนบอลบาร์ซ่าเขาไม่ได้พูดเจาะจงนะครับว่าเขาจะเอาเป๊ป กลับมาคุมทีม เพราะว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เคยติดตามนโยบาย เคยติดตามแนวคิดของฟอนต์มาตลอด จะทราบดีว่าคนที่ฟอนต์พูดถึงมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่เป๊ปนะครับ แต่ว่าเป็นชาบีเอร์นันเดส ฟอนต์มักจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าผมได้เป็นประธานแน่นอนสิ่งแรกที่ผมจะทำคือการดึงเอาชาบีเนี่ยมาคุมทีม เพราะว่าชาบีเนี่ยเป็นนักเตะที่รู้ไส้รู้พุงรู้สไตล์การเล่น แล้วก็เป็นลามาเซียตั้งแต่เกิด เขาอยากจะเอาชาบีเนี่ยมาปลุกปั้นนะสโมสรบาร์ซ่าให้กลับไปคืนสู่จุดที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนกรณีของเป๊ปเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่า ตัวของฟอนต์เขาก็น่าจะแบบพูดรวมๆนะ โดยมันมีความคิดเห็นของผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันคนหนึ่งนะครับเขาออกมาแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่า สำหรับ ตัวเขาเนี่ยเขาคิดว่า เป๊ปมีโอกาสจะกลับบาร์ซ่าไหมมีแต่ไม่น่าจะเป็นในบทบาทของผู้จัดการทีมชุดใหญ่ นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าตัวของเป๊ปเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ด้วยตัวเองว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาก็อยากจะกลับบาร์ซ่านะแต่เขาเนี่ยอยากจะกลับมาคุมทีมเยาวชนเป๊ปเคยพูดเอาไว้เองนะครับลองไปหาบทสัมภาษณ์อ่านดูได้ดังนั้นครับข่าวนี้ได้ข้อสรุปคือฟอนต์ไม่ได้พูดเจาะจงว่าเขาจะดึงเอาเป๊ปมาแต่เขาก็พูดรวมๆว่าถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะได้ตำนานของสโมสรเนี่ยกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วผู้สื่อข่าวก็เอาเรื่องนี้ไปถามเป๊ปด้วยใน press conference ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานที่ผ่านมานะครับซึ่งเป๊ปก็ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะเป๊ปให้สัมภาษณ์ครับนี่ครับประโยคนี้นะเป๊ปบอกว่าผมมีความสุขมาก กับแมนซิตี้ผมดีใจที่ได้อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็หวังจะทำผลงานในฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้อยู่กับแมนซิตี้ต่อไปให้ยาวนานกว่าเดิม ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เป๊ปยังคง happy ดีกับการรับหน้าที่ผู้จัดการทีมแมนซิตี้โอกาสที่จะย้ายกลับบาร์ซ่ามันก็ยังดูยากแต่มันก็ไม่ใช่ 0% นะมันแค่โอกาสน้อยในมุมมองของผมอ่ะถ้าให้เปรียบเทียบกันระหว่างเป๊ปกับชาบีผมยังมองว่าชาบีมีโอกาสมากกว่าด้วยซ้ำไป นะครับคือ เรายังไม่รู้ว่าคูมันเนี่ยจะได้ไปต่อหรือเปล่าอย่างที่ผมพูดเอาไว้ว่าขึ้นอยู่กับผลงานของคูมันในฤดูกาลนี้ว่าจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือหรือไม่ถ้าไม่มีโอกาสแยกทางกันก็ค่อนข้างสูงขึ้นอยู่กับประธานคนใหม่แล้วถ้าคนใหม่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟอนต์หรือว่าโจนลาปอต้าหรือคนอื่นๆผมว่าโอกาสที่ เขาจะไปดึงเป๊ปมาได้มันมีน้อยมากๆนะครับอาจจะหันไปหาชาบีที่พร้อม แล้วหรือที่แฟนๆเนี่ยอยากจะให้ดึงมามากกว่า นะส่วนเรื่องที่บอกว่าถ้าเกิดเป๊ปเข้ามากลับมาคุมบาร์ซ่าเนี่ยจะสามารถรั้งตัวลิโอเนลเมสซี่เอาไว้ผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวของผู้จัดการทีมอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันขึ้นอยู่กับตัวของเมสซี่เองว่าเขาคิดว่ากลุ่มนักเตะชุดนี้ สามารถประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นนี้ได้หรือเปล่า สามารถตอบสนองความต้องการของตัวเมสซี่ได้ไหม นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรอะไรก็จะให้กูมาแบกทีมอย่างเดียวอันเนี้ยไม่มีใครสามารถตอบได้แล้วผมก็ไม่ได้เชื่อด้วยว่าถ้าเป๊ปกลับมาเนี่ยจะทำให้เมสซี่อยู่กับทีมต่อ ไม่ได้มองจุดนั้นเลยนะครับต่อให้เป๊ปกลับมาเนี่ยเมสซี่ก็ยังมีโอกาสที่จะย้ายทีม นะอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับเห็นหลายคนสอบถามเข้ามานะผมว่าโอกาส ก็ยากอย่างที่พูดไปนะครับส่วนเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับแมนซิตี้อีกหนึ่งข่าวเนี่ยมาจากมอยส์ลอเรนส์ครับสายข่าวบาร์เซโลนาของสื่อ ESPN นะเขาบอกว่าในเดือนมกราคมนี้ครับบาร์ซ่าจะทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเอริกกาเซียครับกองหลังดาวรุ่งจากแมนซิตี้อีกรอบครับ เพราะว่า หลังจากที่โดนปฏิเสธไปในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับในเนื้อข่าวนะเขาบอกเอาไว้ว่ากาเซียยังคงเป็นเป้าหมายที่จะเสริมทัพของบาร์ซ่านะครับต่อให้เปลี่ยนประธานคนใหม่เปลี่ยนบอร์ดบริหารชุดใหม่บาร์ซ่าก็จะยังคงเอากาเซียมาร่วมทีมอยู่ดีไม่ว่าประธานจะเป็นใครก็ตามนะครับเนื่องจากบาร์ซ่ามองแล้วว่าตัวนักเตะ1เลยเป็นลามาเซียแท้ๆ2เลยนะครับเป็นกาตาลันแท้ๆเป็นชาวสเปนนะครับเกิดในแคว้นกาตาลุญญาแล้วก็3เลยนะครับ อายุน้อยสามารถใช้พัฒนาต่อแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆวางเหมือนกับ role model เดียวกับเคราร์ดปิเก้คือไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วก็ดึงกลับมาจนกระทั่ง พัฒนาฝีเท้าแล้วก็อยู่มาเป็นตัวหลักของบาร์ซ่าในตลอดหลายปีนะครับกาเซียเนี่ยถูกมองให้เป็นแบบเดียวกันนะทีเนี้ยบาร์ซ่าก็จะทำการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม นะโดยคาดการว่าแมนซิตี้น่าจะตอบรับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเสียนักเตะฟรีนะย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเป๊ปเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกาเซียเป๊ปบอกว่าสโมสรตอนนี้แมนซิตี้เนี่ยกำลังพยายามเกลี้ยกล่อมให้นักเตะต่อสัญญาแต่นะจนแล้วจนรอด กาเซียก็ยังปฏิเสธนะครับเขายังคงมุ่งมั่นที่อยากจะย้ายกลับบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้นักเตะคนนี้เข้ามาเสริมทัพผมก็มองว่าถ้าเกิดได้กาเซียเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้กับปิเก้ได้ลดบทบาทตัวเองลงมาเป็นตัวสำรองนะอย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็เป็นกาเซียนี่แหละที่จะขึ้นไปทดแทนในขณะที่โรนัลด์อาราโคนะครับก็จะเป็นตัวทดแทนอีก step หนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นการแทนลองเล่หรือแทนปีเก้หรือ เล่นคู่กับกาเซีย นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันอาจจะได้เห็นบางเกมที่อาราโคเล่นกับกาเซียหรืออาราโคจับคู่กับลองเล่กาเซียจับคู่กับลองเล่อาราโคจับคู่กับปีเก้กาเซียจับคู่กับปีเก้มันก็จะมีเซนเตอร์ให้ใช้งานเนี่ยประมาณ4คน 4-5 คนนะผมยังเชื่อว่า บาร์ซ่าจะไม่เอาแค่กาเซียคนเดียว ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นประธานชุดใหม่เนี่ยอาจจะต้องเอาเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเพิ่มเติมอีกคนหนึ่งนะครับอาจจะแบบอยากให้มีเลือกใช้งาน 4-5 คนด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็มองอีกอย่างหนึ่งคือในระยะยาวครับเราสามารถ พึ่งพาอาราโคกับกาเซีย2คนนี้ได้เพราะว่าอายุเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น สายเลือดใหม่ที่ตอนนี้บาร์ซ่าก็กำลังควานหาผู้เล่นในลักษณะแบบนี้อยู่เพื่อเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนถ่ายสายเลือดนะครับดังนั้นเดี๋ยวจะยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่นะลอเรนส์ไม่ได้บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยตั้งค่าตัวของ ตั้งข้อเสนอที่จะยื่นเข้าไปให้แมนซิตี้เนี่ยไว้ที่เท่าไหร่แต่คาดว่าไม่น่าจะเกิน10ล้านยูโร นะน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับไม่เกิน10ล้านยูโรเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ในตลาดหน้าหนาวเนี่ยช่วงซัมเมอร์ก็สามารถเซ็นนักเตะฟรีได้ นะก็ติดตามดูนะครับส่วนใครที่แบบไม่ชื่นชอบเอริกกาเซียเนี่ยก็ มันก็ แล้วแต่มุมมองนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ปิดกั้นหลายคนอาจจะบอกว่ากาเซียแบบตัวเล็กเกินไปหรือเปล่าลูกกลางอากาศมีปัญหาไหมแต่ถ้าได้ดูเขาเล่นกับแมนซิตี้เนี่ยในซีซั่นเนี้ย นะครับกาเซียเนี่ยได้โอกาสจากเป๊ปลงเล่นเป็นตัวจริงติดต่อกันหลายนัดแล้วทำผลงานได้ดีด้วยนะ ทำผลงานได้ดีด้วยแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมนะครับแล้วลูกกลางอากาศผมมองว่า มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาของกาเซียขนาดนั้น นะครับ ก็ติดตามดู นะส่วนตัวผมเนี่ยผมโอเคนะเพราะว่ายังไงก็เป็นลามาเซียแท้ๆนะครับกลับบ้านนะก็ถือว่าเป็นการ มอบความฝันให้กับตัวนักเตะที่จริงๆเนี่ยกาเซียเขาก็วางแผนว่าอยากจะขึ้นชุดใหญ่ของบาร์ซ่าเหมือนกันแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ยังไม่มีโอกาสมันยังไม่ลงรอยกันนะครับเขาก็เลยต้องออกไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับแมนซิตี้ก่อน อีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องของการขอลดค่าเหนื่อยนักเตะ นะอย่างที่เราทราบกันว่า โควิดเนี่ยมันสร้างปัญหาอย่างยิ่งยวดเลยครับแล้วบาร์ซ่าก็เจอปัญหาหนักช่วงที่ผ่านมานี่ขาดทุนเป็นหลักแบบ100 ล้านยูโรเพราะฉะนั้นครับบาร์ซ่า อยู่ระหว่างการเจรจากับทนายความของพวกบรรดานักเตะภายในทีมเพื่อขอลดค่าเหนื่อยนะก่อนหน้านี้พอมันเป็นในยุคของบาโตเมลการเจรจากับนักเตะเนี่ยมันมีความตึงเครียดเพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากคุยกับบาโตเมลทำไมกูต้องไปช่วยมันด้วยอ่ะประธานสโมสรแบบนี้แต่พอบาโตเมลออกไปแต่งตั้ง รักษาการประธานชั่วคราวเนี่ยขึ้นมาทำให้การเจรจามันดูราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับสื่อก็บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายให้ได้อย่างน้อย190 ล้านยูโรก่อนเดือนมกราคมไม่อย่างนั้นเสี่ยงนะครับต่อสภาพการเงินของสโมสรมากมีโอกาสที่จะถึงขนาดที่ว่า ล้มเขาเรียกว่าอะไรล้มละลายมีความเสี่ยงที่จะล้มละลายแต่ยังไม่ถึงขั้นล้มละลายนะแค่มีความเสี่ยง นะครับก็จำเป็นจะต้องขอลดค่าเหนื่อยนักเตะให้ได้ตามจำนวนที่ตั้งเอาไว้แล้วสื่อก็บอกว่าบรรดานักเตะในทีมเองเนี่ย ก็อยากช่วยสโมสรแหละเพราะว่าพวกเขาก็รู้ว่าสโมสรเนี่ยเจอกับสถานการณ์แบบไหนนะครับก็พร้อมจะช่วยแต่ว่าขอแบบ ไม่ให้ถูกสโมสร เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนะครับก็คือส่งทนายความไปคุยแล้วก็สุดท้ายน่า จะเจรจากันลงตัวนะเรื่องของการลดค่าเหนื่อย นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะบาโตเมวออกไม่ออกไปแล้วเนี่ยนักเตะก็น่าจะ มีใจที่อยากจะช่วยสโมสรมากยิ่งขึ้นนะครับ แทเซเกนครับกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าวันนี้ครับทางสื่ออย่าง DRDO Ars ครับ นะโดยคาบีมิเกลเนี่ยเขาก็ออกมารายงานข่าวการ comeback คืนสนามของแทเซเกนนะก็ อาร์สบอกว่าแทเซเกนเนี่ยน่าจะได้รับไฟเขียวจากทีมแพทย์ให้ลงสนามได้อย่างเป็นทางการเนี่ยในวันพุธหน้า นะครับซึ่งจะตรงกับเกม ที่บาร์ซ่าจะเจอกับดินาโมเคียฟในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มแต่ว่าอาร์สบอกว่าในเกมนั้นเนี่ยเนโต้น่าจะยังคงเป็นตัวจริงต่อไปก่อนนะแต่ว่าแทเซเกนเนี่ยจะกลับมานะยืนเฝ้าเสาเนี่ยในวันที่ 7 พฤศจิกายนเกมลาลิก้าสเปนที่บาร์ซ่าจะเจอกับเรอัลเบติส ช่วงที่ผ่านมานะครับ เนโต้เนี่ยก็ ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับจังหวะผิดพลาดมีน้อยมากๆอาจจะมีแบบจุดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะการออกบอล นะจากปากประตูที่บางครั้งเนี่ยยังออกบอลไม่แม่นออกบอลพลาดแล้วทำให้บอลมันไปเข้าทางคู่แข่งโดนตัดมาสวนนะครับอย่างเช่นในเกมเอล กลาซิโก้จังหวะออกบอลเสียมีให้เห็นหลายครั้งนะอันเนี้ยตรงจุดเนี้ยแทเซเกนดูดีกว่าพอสมควรแต่ว่าการเซฟการออกมา ป้องกันประตูต่างๆเนี่ยเนโต้ก็ถือว่าทำได้น่าพอใจในระดับสูงนะครับแล้วตัวของคูมันเองก็ค่อนข้างไว้วางใจในตัวเนโต้นะแต่ว่าคิดว่าถ้าแทเซเกนกลับมาเนี่ยเจ้าตัวก็น่าจะคืนมือหนึ่ง นะครับ อ่ะโอเคครับนี่คือข่าวนะมาดูปรีวิวค่ำคืนนี้ครับเจอกับอาราเบสครับเราจะบุกไปเยือนด้วยนะครับเตะเวลา 3:00 นครับ ไม่ใช่ 3 ทุ่มนะครับ อันนี้คือขึ้นเวลาที่สเปนครับบวกไปอีก6ชั่วโมงครับ 3:00 ตรงครับเอาละครับใครจะอดหลับอดนอนดูเป็นเพื่อนผมบ้าง <laughs> นะครับใครดูไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับก็ตื่นมาดู full match ย้อนหลังหรือดูไฮไลท์แล้วก็เข้ามาดูวิเคราะห์หลังจบเกมของผมได้นะอ่ะ ผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับสภาพความพร้อมเนี่ยบาร์ซ่าก็ยังไม่มีฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับน่าจะต้องพักอีกอย่างน้อย3นัด อุมติตี้กลับมาซ้อมแล้วแต่ก็ยังไม่พร้อมนะครับแทเซเกนก็เช่นกันรวมไปถึงโรนัลอาราโคด้วยนะที่เจ็บ hamstring นะครับตอนนี้มีนักเตะที่เจ็บเนี่ยประมาณ4คนส่วนฝั่งของ อาราเบสเนี่ยเขามีคนเจ็บนะครับก็คือเปเล่ปอนส์ นะส่วนโรดิโก กิลี่นะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อน เมื่อวานนี้ครับประกาศรายชื่อผู้เล่นของบาร์ซ่า21 คน นะผลปรากฏว่าไม่มีชื่อของริกกี้ปุชนะครับก็กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเลยนะครับรายชื่อที่ประกาศออกมาก็ตามนี้เลยเดสปิเก้นะบุสเกตอาเลนยากรีซมันน์เปียเนชเบรดเวดเมซี่อุสมานเดมเบเล่เนโตลองเล่เปรดี้ตินเกาอัลบาเซจิโรเบโตเดยองฟาติจูเนียร์ฟิโปอินากิเปนยาคอลลาดเดราฟวนเต้นะครับอานาเตนัสแต่ว่าไม่มีริกกี้ปุชนะซึ่งโอ้โหก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ครับผู้สื่อข่าวก็เอาไปถามคูมันใน press conference นะครับว่าเฮ้ยคูมันมีปัญหาอะไรกับปุชหรือเปล่าทำไมแบบนักเตะไม่ได้รับโอกาสขนาดชื่อติดทีมเนี่ยยังไม่มีเลยคูมันบอกว่าเกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับเป็นการตัดสินใจทางเทคนิคซึ่งไม่ได้มาจากตัวเขาเพียงแค่คนเดียว นะมาจากพวกสตาฟโค้ชมาจากผู้ช่วยของเขาด้วยเล็งเห็นว่าการที่ไม่ใส่ชื่อปุชลงไปเนี่ยมันส่งผลดีกว่านะหนึ่งคูมันบอกว่า หลายๆเกมในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเรามีผู้เล่นในเกมเยือนถึง23คนซึ่งสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันเยอะเกินไปนะเอาไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช้งานสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือเราเนี่ยอยากจะออกเดินทางไปเล่นเกมเยือนด้วยจำนวนผู้เล่น 20-21 คน นะผมอยากจะให้นักเตะที่ไม่ได้เดินทางไปกับทีมเนี่ยอยู่ลงฝึกซ้อมที่นี่มากกว่าเขาพูดเอาไว้แบบนั้นนะครับก็คือ ไปเนี่ย นักเตะก็ได้แค่แบบนั่งอยู่บนสแตนเฉยๆ นะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าคูมันเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ไปไม่ได้มีชื่อเนี่ยอยากจะให้อยู่แล้วลงฝึกซ้อม อยู่ที่บาร์ซ่าเนี่ยอยู่ที่นี่นะเพื่อเตรียมความพร้อมการฝึกซ้อมให้เข้มข้นมากที่สุดอันนี้คือมุมมองของคูมันแต่ว่ามันก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าโห เอาแล้วปุชนะหมดอนาคตกับทีมแน่นอนซึ่งผมก็ยังคงเชื่อเหมือนเดิมนะครับว่าการตัดสินใจของคูมันเนี่ยมัน มันก็ไม่ถูกใจทุกฝ่ายแต่ว่าเราจะมองมุมที่เขาอธิบายไว้ก็คือไปมันก็ได้นั่งเฉยๆอะไปมันก็ไม่ได้เล่นสู้แบบลงฝึกซ้อมอยู่ที่นี่ดีกว่า แบบนั้นก็เข้าใจได้แต่คนที่จะบอกว่าโหมันใจร้ายกับนักเตะเกินไปหรือเปล่าอย่างน้อยเอาเขาติดทีมไปด้วย ก็แล้วแต่มุมมอง นะครับแล้วแต่มุมมองนะแต่ว่าสุดท้ายผมเชื่อว่า ปุชน่าจะยังได้รับโอกาสแหละคือเดี๋ยวรอ บอลถ้วยหรือว่ารอในเกมที่แบบมันไม่ได้มีความกดดันมากขนาดนั้นน่ะคูมันก็น่าจะส่งปุชลงสนาม นะครับฤดูกาลนี้ยังแทบจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยนะก็เอาใจช่วยละกันเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังการฝึกซ้อม ของตัวปุชจริงๆแท้จริงแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้อง รอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือประเด็นแรกนะครับเรื่องของปุชนะเรื่องต่อมาคูมันเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับถึงอองตวนกรีซมันน์ครับ คูมันพูดถึงกรีซมันน์นะเขาบอกว่าเมื่อคุณเก็บชัยชนะได้ในเกมเนี่ย ผู้เล่นคนใดก็แล้วแต่นะมักจะได้รับเสียงชื่นชมอยู่เสมอผมเนี่ยไม่มีอะไรที่จะต้องไปติติงเกี่ยวกับทัศนคติของกรีซมันน์เลยทั้งในการฝึกซ้อมแล้วก็ในการลงสนามผมคิดว่าเขาแค่ไม่มีดวงในการยิงประตูเท่านั้นเพราะว่าในเกมนัดก่อนกับยูเวนตุสเนี่ยกรีซมันน์มีโอกาส ทำได้ดีถึง2ครั้งแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะสำหรับกรีซมันน์เนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เขาสามารถทำประตูได้ผมเชื่อว่ามันจะทำให้สภาพจิตใจของเขาเนี่ยกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะผมยังคงเชื่อมั่นในตัวของกรีซมันน์เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มอบอะไรอะไรให้กับเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะเขาเป็นคนที่มอบสิ่งต่างๆให้เราเป็นนักเตะที่แบบมีความขยันช่วยทีมอยู่เสมอผมไม่มีอะไรที่จะต้องไปติเขาในเกมล่าสุดเลยนะครับ จริงๆใน stat นะสถิติ การมีส่วนร่วมในเกมนี้ของกรีซมันน์นะครับดีที่สุด ตั้งแต่อยู่กับบาร์ซ่ามาเลยก็ว่าได้ในเกมกับยูเวนตุสนะเพราะว่าบทบาทของเขาเนี่ยปรับลงไปเล่นเป็น กึ่งหน้าคู่กับการเล่นเป็น playmaker หมายเลข10สลับกันระหว่างเกมนะครับก็คือสถิติเนี่ย การสัมผัสบอลกรีซมันน์เนี่ยสัมผัสบอลตลอดทั้งเกม47ครั้งเป็นรองเพียงแค่ลิโอเนลเมสซี่คนเดียวในทีม นะครับซึ่งมันเป็นจำนวนการสัมผัสบอลที่มากที่สุดนับตั้งแต่ที่กรีซมันน์เนี่ย ลงสนามให้กับบาร์ซ่าเลยต่อเกม ดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาเลยนะครับก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่มั่นใจ ผมเชื่อว่าถ้ายิงปลดล็อกประตูแรกได้เนี่ยประตูที่ 2 3 4 5 6 6 ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามมาแน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็คือเดมเบเล่ครับที่คูมันให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าตอนนี้เดมเบเล่มีสภาพร่างกายที่ดีมากๆเขาฝึกซ้อมได้ดีแล้วก็เล่นดีมากในเกมนัดล่าสุดที่ชนะยูเวนตุสเดมเบเล่เป็นนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์มีฝีเท้าดีเก่งนะโดยเฉพาะการดวลตัวต่อตัวแล้วก็สามารถเล่นได้ เป็นปีกทั้งสองฝั่งด้วยนะแล้วก็เชื่อว่าเดมเบเล่เนี่ยน่าจะสามารถทำอะไรเพื่อทีมให้ได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียว นะครับ อ่ะมาดู line up กันครับการจัดทัพวันนี้เนี่ยก็คิดว่าหลังจากที่เกมยูเวนตุสมีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งนะครับนัดนี้ก็จะกลับมาใช้ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งผู้รักษาประตูเป็นเนโต้ครับแบ็คขวาเนี่ยเซจิโนเดสน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะหลังจากที่นัดก่อนเป็นเซจิโรเบโตแบ็คซ้ายจอร์ดี้อัลบาคู่เซนเตอร์นะครับ พออาราโคเจ็บไปเนี่ยเคลาปิเก้กลับมาเพราะว่าปิเก้เนี่ยโดนแบนแค่ในฟุตบอลยุโรปนะครับบอลลีกยังลงเล่นได้ตามปกติก็จะยืนคู่กับลองเล่ส่วนมิดฟิลด์นะครับเดยองกับบูสเกตหรือนะอาจจะ เป็นเปียนิชได้เพราะว่า เกมกับยูเว่เนี่ยเปียนิชเล่นดีมากจริงๆนะครับก็ มีความเป็นไปได้ที่คูมันเนี่ยจะส่งให้นักเตะลงไปเรียกความมั่นใจอย่างต่อเนื่องนะก็อาจจะยืนคู่กับเดยอง แล้วก็แนวรุกครับเมสซี่กับกรีซมันน์2คนนี้เนี่ย สามารถสลับตำแหน่งกันได้ตลอดทั้งเกมนะครับสังเกตได้ในเกมยูเว่บางทีกรีซมันน์ลงต่ำบางทีเมสซี่ลงต่ำ นะบางทีกรีซมันน์ยืนค้ำข้างหน้าบางทีเมสซี่ขึ้นไปยืนค้ำแล้วแต่นะมันเป็น free role ครับ2ตำแหน่งนี้ให้เรามองว่าเป็น free role แล้วกันไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งปีกขวาเดมเบเล่ปีกซ้ายอันซูฟาติซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของฟาติด้วยนะครับอายุ18ปีแล้วพออายุ18เนี่ยก็จะทำให้สัญญานักเตะได้รับการต่อไปโดยอัตโนมัติครับสัญญาปัจจุบันเนี่ยถึงปี 2022 line up น่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งของอาราเบสเนี่ยเขาก็ฝากความหวังไว้ที่หน้าคู่ของพวกเขานะลูคัสเปเรสกับ โคเซลู นะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็มีอย่างเอ็ดการ์เมนเดส นะรูเบนโดนเต้นะครับ วิงแบ็กทั้งสองฝั่งส่วนระบบการเล่นน่าจะมา 5-3-5-2 ก็เน้นไปที่ เกมรับ นะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยสถิติที่เจอกันเนี่ยครับสังเกตตรงนี้นะครับ นะเป็นสีของบาร์ซ่าหมดเลยก็คือ6นัดหลังสุดเนี่ยบาร์ซ่าชนะรวดครับทั้ง6นัด นะครับ ผลงานอาราเบสในซีซั่นนี้ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับชนะ2 ชนะ 2 แพ้ 3 เสมอ2นะจาก 7 เกมหลังสุด ส่วนบาร์ซ่าก็แพ้มาดริดกับเกตาเฟ่2 เกม ชนะ 4 เสมอ1นะสถิติการเจอกันเนี่ยผมมานั่งย้อนดูนะครับอาราเบสกับบาร์ซ่าเนี่ยนัดล่าสุดที่บาร์ซ่าแพ้อาราเบสครับย้อนกลับไปโอ้โหตอนไหนวะเนี่ย นี่ครับวันที่2ธันวาคมปี 2001 ครับ โหย้อนกลับไปไกลมากตั้งแต่ยุคแพทริกไคเวิร์ดนู้นเลยครับ ปี 2001 ครับ นัดล่าสุดที่บาร์ซ่าแพ้กับอาราเบสกี่ปีแล้ววะที่ไม่แพ้มา 19 ปีเต็มๆนะครับคือสถิตินี่บาร์ซ่าข่มอยู่พอสมควรเลย นะอ่ะส่วนความคิดเห็นของผมมาดูของผู้สื่อข่าวก่อน prediction นะครับแมตต์รอครับจากสปอร์ตโม ให้บาร์ซ่าชนะ 2-0 นะเขาบอกว่าเกมกับยูเวนตุสเนี่ยช่วย boost ความมั่นใจให้กับนักเตะของบาร์ซ่าได้เป็นอย่างดีนะครับเฟลิกซ์ นะเคียฟนะครับชื่อเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยเฟลิกซ์ คีฟนะของสคอก้าให้บาร์ซ่าชนะ 2-0 เช่นเดียวกัน นะครับพลาดไม่ได้แล้วครับพลาดไม่ได้แล้วผมว่าฤดูกาลหนึ่งเนี่ยแพ้2นัดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับดังนั้นหลังจากนี้เนี่ย บาร์ซ่าควรจะ run ต่อไปยาวๆนะถ้าเกิดว่าอยากจะหวังถึงการคว้าแชมป์นะครับส่วนตัวผมเนี่ยเชื่อว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไปสำหรับการเจอกับอาราเบสแล้วก็คิดว่าโอกาสคว้าชัยชนะเนี่ยมีค่อนข้างสูง 90% นะครับผมให้บาร์ซ่า มั่นใจต่อเนื่องเลยสกอร์ 3-0 เลยนะครับยิงแบบ บึ้มๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันในค่ำคืนนี้เตะดึกหน่อยตี 3นะครับแล้วก็ ไม่ได้ไลฟ์หลังเกมนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปข่าวเช้าวิเคราะห์เกมเหมือนเดิมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามดูบอลไปพร้อมกันในค่ำคืนนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ